สำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนสุหมองสุบอน ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มมาหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย นี่หน่อไม้กับพี่น้อง ไม้ไหลสดๆหาก็ได้ สำนี่ได้ปลาลุงถือง่าวถือมีด <laughs> หาก็ได้สำนี่แหละเนาะ ตอนนี้ก็ยังเลาะป่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนตกเบิดมื้อเบิดเว้น ฝนเอื้อนจักหน่อย ซุมเฮาก็พากันมาหาหน่อไม้มากับอัน แม่อันที่ว่าลูกเพิ่นตายเสียแหละพี่น้องเอ้ย ลูกเพิ่นตายนั่นแหละ เอ้า เฮ้อ แปลว่ามันครึ้มเนาะ มันครึ้มมันยังมันบ่แดดบ่ยังแม่น้องแก้มบุ๋มกะ แบบมันมีหัวลมออกแน่ ก็คิดย้านแน่เนาะพี่น้อง ก็เอิ้นหมู่ เฮาบ่ไปไกล บ่ไปไกลกับหมู่เนาะ เพราะว่ามันครึ้มมันมืด ฝนตกเบิดมื้อแหละป้าลุงเอ้ย อยู่ทางใดก็ตกฝนน่ะ พายุเข้าคือว่าแหละเนาะ นี่หน่อไม้ก็เนาะ โอ๊ย เอ้า เห็นอยู่บ่ เทิงหักหน่อไม้เทิงเอิ้นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ลม มีลมนำ ซ่อนเสื้อแขนยาวก็หลายโตอยู่ป่าลุง เพราะว่ายุงก็สิบ่มีปานใดดอกเพราะว่าลมออกเนาะ <sighs> เลาะป่านำกันเด้อ หาหน่อไม้ยามแลง ตอนนี้ก็สิเป็นยามแลงแล้ว ก็คันคาย หมุนป่าหน่อไม้ป่าลุง เห็นอยู่บ่ ขอบคือบ่เห็นปานปานใดวะ
มาแล้วบอนี่นะ
ก็ได้ ย่างย่างเบิ่งรถบ่ได้ขึ้นไป บรรยากาศก็ลมลมพี่น้องเอ้ย ลมอู้อู้อยู่ ลมแห้ง คนมาคนเดียวก็ตื่นเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังปะลุง น้ำก็จนเข่งพัง เพราะว่าไต่โต่งพระเจ้าขวมาภาคเบิ่งนี่เนาะ เออ ไปทางใด หาเจ้าคือได้สนะ จนสิเต็มกระตาเลย โอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มก็คือบ่ได้ พี่น้องเอ๋ย คือบ่มาน้ำหมูเนาะ มาสองคนนี่แหละป้าลุง ได้ยิน
สั้น ตัวหน้าเขาน่ะแม่มดสั้นไกลนะอี
ว่าเอาลิติ
ต้นนั้นอืมแต่เออกูจักโอเควะ
เออ ตกใจพี่น้องเอ้ย ลมพัดกกไม้อันดังเติมรถตื่นหยบรถแม่น้องแก้มบุ๋มนะ โอ้ย ขันมาผู้เดียวเนี่ยโอ้ยขึ้นรถแล้วนะ ปะค่อยเสียก <laughs> ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเพราะว่าเขาตื่นแห้งเนาะเขาสิว่าวแล้วนะเขาก็สิว่าวแล้วเนาะ ก็สมมติว่า มาคนเดียวหนนะ ตื่นแห้งอันนี้ได้พี่น้องเลย อ่าไม้หล่นลง แล้วก็ตื่นหยบแล้วเนาะ พี่พี่มาทั้งพี่ ไปออกวางนะเด้ แล้วลงไปเบิ่งระหว่างบุ่งค่ะเนาะตกใจเบิดพี่น้อง ตกใจคิดว่าแม่นยังพี่น้อง ตายบ่หรือยังเฮ้ย ฮะ
ก็ยังแล้วสิเว้างูตายเด้อ
ป้านอนหลังง่างอยู่ป้าลุงเอ้ย เกือบแม่นแม่น้องแก้มบุ๋มเหยียบ โอ้ย
งูตายแล้วก็นอนกินปลา
มันนอนกินปลาไปย่างย่างเว้นมัน กินปลาจะไปบ่ได้ ป้าน้ำแตกแก่งปลาลุงเอ้ยจนเข่งพัง พากันบืนมา <laughs> ไปแล้วบ่
อยู่ข้างล่าง
พอสเก๊กมาสิบ่เหยียบมาซะบ่ งูหยังอ่ะนะ
จะเป็นยัง
เออ
ครบแต่ไม่จะเป็นยัง
งูอันนี้นะ อืม ตอนนี้กำลังเมื่อปลาลุง กำลังมาแต่หาหน่อไม้ เขาน่ะก็เป็นสองสัตว์เลยได้เขาน่ะ ปนหลายๆได้
ตอนหน้ากับคนได้
อืม
ไม่ได้มาปลูกเลย
ปนหลายอย่างว่าปีน เลือกเอาเลยเฮ้ย
โอ้ยเลือกบ่ไหวบ่ไหวเกิน
อืม บ่ได้ก็สิเอาน้ำแม่ใหญ่จื้นพุ่นแหละปีนี้ สิเอาขาวดำคือเก่าบัดนี้
อืม
หน้า
ตอนนั้นน่ะเขาปลูกน่ะบ่ได้
หน้าอันนี้มันหมักขาวดำให้บอกขาวดำน่ะเป็นเปียง
เออแบ่งความ
ใส่ขาวดำน่ะให้บ่ได้
เขาดำ
กำลังกำลังแบกโต่งบ่หรือแบกหยังน่ะ
ใช้เด็ก
ใส่หวยปลาแดกพูนใส่อันนั้นพูน
โต่งยังจะมีโต่งมันเป็น
โต่งใหญ่นี่แหละสิใส่ปลานี่แหละ ทางพายเทิงบ่มีโต่งใส่ก็เลยบอกหามาใส่ว่ะ คนพี่น้องเอ้ยเบิดมือเบิดเว้นเลย โพดโพ
เขาว่าอยู่อยู่มุกดาหารค่ะ
ป้า น้ำท่วมบ่
เออนั่นคือค่ะ
โอ้ยสมปีแหละพ้นตกเด้อป้าลุงเด้อ มือแม่น้องแก้มบุ๋มขังไว้ หากนมาแต่หาหน่อไม้ตอนนี้ ความน้ำบ่ได้โทรหาพ่อน้องแก้มบุ๋มโทรได้ได้กับบ่หลับสิได้หายหัวเพิ่น น้ำแห้งแห้ง ตอนนี้กำลังย่างสิเมื่อป้าลุง ป้าเฮ้ยแห้งๆมาเด้อเฮ้ยเนาะ ข้าแม่นลอยมาบ่ได้เนาะ ข้าแม่นลอยจักหน่อยเนี่ยซุมเฮาความน้ำแต่แกงบ่ได้ป้าลุงเอ้ย ใครเนี่ยแต่ว่าบืนมาปุ้ย ผลสะบัดแห้งแท้แห้งว่าแท้ ป้าโธ มื่นหูมื่นตาจนบ่ขึ้นป้าลุงเอ้ย โพดโพด โพดแห้ง ป้ากกบักหุ่งแม่น้องแก้มบุ๋มสิบ่คนบ่เนาะ หืม ว้าวบ่ได้ยินก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ย เพราะว่าฝนตกแห้ง หลังจากมาแต่หาหน่อไม้ฝนก็เทลง โอ้ย สปะกระดอกกระเดียแท้เด้ โอ้ ปลา โพดโพดโพด โพดว่าพ้นพี่น้อง เฮ็ดหยัง ฮะ ปลาฝนแห้ง ทั้งฝนทั้งลมเนาะ โทษนะคือปลาลาบโทษนั่น มาพ่อยกิ๊ก คอยโทษคือปลาลาบ ฝั่งใดนี่ คอยโทษไปเอาความลาบบ่ได้ อุ้ยฝนแห้ง ถ้ามันอยู่ต่อไปนี่มาบ่ได้เลย โต้งก็อยู่เทิงพุ่น ปาโธ่ โต้งอยู่เทิงขอกระบอยอยากย่างคือแล้ว
โอ้
อุ้ยฝนสะบัดแห้งแท้ ฮะ เบิ่งได้ปลาขอตัวเดียว เออเจ้าสิหนึ่งยังอ่ะดิ หนึ่งเขากก อันนี้ก็คือครัวของของเธออยู่หน้าพี่น้อง ที่หนึ่งเขากกว่าซะ มังหุ่งกระโดกดกป่าลุงเอ้ยเบิ่ง
เออร่างใหญ่
บ่ล่างมันกะคันแต่ว่า
เออ
พอน้องแกบ่มสิหนึ่งเขากกพี่น้อง
เออหนึ่งก็หนึ่ง
เอาเทลงนี่เทลงนี่ก็ล่างเลย เอาตูดออกไปมันถึงเด้อตี เอาไม้เดออกหัน ถ้ามีลังกะซียังว่าเอาลังกะซีมาตรง เพิ่นสิหนึ่ง กอยเนาะบ้านเฮาเอิ้นว่ากอยหรือว่าข้าวกกเนาะพี่น้อง ป้าฝนน่ะแห้งมาเป็นบาทเป็นบาทพี่น้องเอ้ยกกบักหุ่งแม่น้องแก้มบุ๋มนี่บ่มุมด้านย่านได้คนอยู่เบิ่งคักเลย ฮู้
คนได้ถมเงาอีกคนอยู่บ่
ถมเงากับคน
ร่างร้ายบอก
หลายน้ำมาแล้วจะมันคัน
ไปตักน้ำมาให้นะแกะ ถือน้ำมาให้แล้ว
สิหนึ่งข้าวกกกินบ่
ในทาง เขาก็ของแกะกินจ้ะ
กินเองหั่นแหละ <laughs> ครัวอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยฝนตกใส่ห้ำเปียกเบิดเจ้าคือบ่แอมแล้วว่าพานี่วะ แอมหมอยพ้นสะอาดเขานี่เด้ อืม อือฮึ
ดีดี
ค่ำแล้วสิเมื่อแล้วได้
แล้วงานนี้
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้วพี่น้องพ้นน่ะมาอีกแล้วอ้าย โพดโพดโพด อ้า โพดโพดนี่พี่น้องเอ้ย แห้งเป็นแห้งเลย ค่ำแล้วตอนนี้เนาะทั้งมืดทั้งครึ้มหาหน่อไม้จนบ่เห็นหอดหุ่งพี่น้องเอ้ยออกมาแต่ป่าหน่อไม้ทันทีเลยเพราะว่ามันบ่เห็นหุ่งหน่อไม้